วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้ส้วมฉุกเฉินค่ะ โดยไอเดียนี้ได้มาจากคุณแม่อุทัยวันแล้วก็น้องอัญญรัตน์ค่ะ ก็เราจะบริจาคเป็นส้วมแบบนี้นะคะ ขั้นตอนการใช้ก็คือเริ่มจากการแกะแพ็กเกจออก หน้าแพ็กเกจก็จะมี วิธีการใช้งานส้วมฉุกเฉินนะคะ ติดไปให้ด้วย ก็สามารถดูวิธีการใช้ได้ภายในแพ็ค ของในแพ็คนะคะ ก็ ประกอบไปด้วยถุงดำ อุปกรณ์ทำความสะอาด คือเราก็จะมีปูนขาวสำหรับทำความสะอาด เวลาแต่ละครั้งที่เราใช้ส้วมนะคะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูค่ะ เริ่มแรกก็คือ อันนี้เป็นส้วมพร้อมฝา ก็ ใส่ถุงดำเข้าไป ก็จะมีคลิปหนีบให้กับยางเอาไว้สำหรับ ติดถุงดำกับขอบเก้าอี้ค่ะ เวลาใช้แต่ละครั้งนะคะ ก็คือ สามารถถุงหนึ่งสามารถใช้ได้หลายครั้งโดยที่ใช้หนึ่งครั้ง เราก็จะ ใส่ปูนขาว โรย2ช้อนโต๊ะลงไปหลังจากการใช้แล้วก็ สามารถปิดฝาเอาไว้ใช้ต่อได้ค่ะ ก็พอถุงเต็มปุ๊บก็ ให้มัดปากถุงแล้วก็พยายามรีดอากาศออกแล้วก็มัดไว้ก่อนอย่าเพิ่งทิ้งลอยไปกับน้ำเพราะว่ามันจะสร้างมลภาวะให้กับสภาพแวดล้อมหลังจากน้ำลดค่ะ แล้วสำหรับคนที่ต้องการทำเองที่บ้านนะคะ ตรงนี้เป็นเก้าอี้พลาสติกธรรมดา แต่ว่าทางของสถาปัตย์ได้ทำเป็นเก้าอี้6ขาเพื่อความแข็งแรงมากกว่า ก็คือสามารถเอาเก้าอี้มาเจาะรูแล้วก็ตะไบลบคมตรงโครงสร้างด้านในค่ะ แล้วก็หาถุงดำมาใส่ได้ แต่ว่า ทางเราก็อยากให้ทุกคนใช้ไปที่แบบ DIY ก็คือมีอะไรสามารถมาประยุกต์ใช้ก็ทำส้วมเองได้ ของที่มีอยู่อะค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปหาซื้อดีกว่าค่ะ